สัญชาตญาณนักธุรกิจไม่ใช่สิ่งที่มีมาตั้งแต่เกิด มันคือสิ่งที่ฝึกได้ มีอะไรบ้าง ต้องเร็ว ทำไมรายการ Shark Tank ถึงตั้งชื่อว่า Shark คุณรู้ป่ะ Shark แปลว่าฉลาม ฉลามเวลาที่มันเห็นเหยื่อเนี่ย มันไม่รีรอ มันจะค่อยๆหาจังหวะ แล้วกระโจนเข้าไปทันที มันจะไม่รอเยอะ มันจะดูเชิงรอบๆ วนรอบๆ แล้วปั้งเลย ฉลามมันหิวกระหายความสำเร็จ ฉลามมันหิวกระหายตลอดเวลา จมูกมันจะไวต่อกลิ่นคาวเลือดมาก กลิ่นคาวเลือดคืออะไร คือสัญญาณธุรกิจที่คุณเจอ โอกาสที่คุณเจอ เช่นกัน คุณจะต้องเร็วแบบฉลาม คุณเห็นโอกาสอะไรก็ตาม คุณต้องกระโจนทันที นี่คือสัญชาตญาณของ Shark สัญชาตญาณของนักธุรกิจ ยุคนี้คือยุคที่โอกาสธุรกิจมันเต็มไปหมดเลย ยุคนี้คือแม่งยุคที่คุณเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายมากและเร็วมาก แต่มันก็เป็นยุคที่โอกาสนั้นหลุดลอยไปเร็วเช่นกัน ถ้าคุณไม่คว้ามันโอกาสนั้นน่ะ คนอื่นเขาก็เอาไป แล้วคุณก็บ่นว่าอะไรรู้ไหมโอ้ยก็มีแต่คนที่เข้ามาแรกๆเท่านั้นแหละที่ทำได้อะก็ใช่สิบางฮัสซันเขาเข้ามาก่อน ใช่สิพิมพ์ริพายก็ทำก่อน มันมีแต่คนที่ทำแรกๆเท่านั้นแหละ ตอนนี้มันไม่ได้หรอก ถ้าไม่เข้ามาแรกๆอ่ะ ก็รู้นี่ว่าทำไมไม่ทำอ่ะทำไมไม่ทำมาตอนนั้นนะเอ๊ะมันจะสำเร็จไหมว่าทำไปแล้วถ้าเจ๊งจะทำยังไงคำนี้บ่อยมาก ถ้ามันง่ายทุกคนก็รวยกันหมดแล้วสิก็มัวแต่คิดแล้วก็ไม่ทำสุดท้ายพอโลกมันเปลี่ยนไป แล้วก็ได้แต่บ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดี นายกห่วยนะต้นทุนไม่เท่ากัน ผมถามคุณอย่างนี้ Amazon.com มาใหม่ๆอ่ะใครเข้าไปขายของใน Amazon รวยไหมยุคบิตคอยน์คนที่เข้ามาบิตคอยน์ตอนแรกๆอ่ะตอนนี้รวยไปแล้วถูกไหมยุค TikTok มาใหม่คนทำ TikTok รวยไปแล้วครับผมถามคุณอย่างนี้ ยุคที่โอกาสเหล่านี้เข้ามาเนี่ยเศรษฐกิจดีไหมครับ ไม่ ผมเกิดมาอายุ 27 ปี เศรษฐกิจดีตอนไหนไม่เคยเจอ แต่สิ่งที่ผมเจอคือทำไมคนนั้นมันรวยได้ตอนเศรษฐกิจแย่วะ เฮ้ยทำไมวะ ไปดูซิทำไม ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร demand ของมนุษย์ความต้องการของมนุษย์เกิดขึ้นเสมอ แม้ว่าจะเศรษฐกิจไม่ดี แต่มนุษย์ก็มีความต้องการเสมอ หาความต้องการนั้นให้เจอ และตอบโจทย์มันให้ได้ อาจจะไม่ต้องต่าง แต่ทำให้คอนเทนต์ต่าง บริการต่างโปรต่าง ประสบการณ์ต่าง ดังนั้นครับ สิ่งที่ผมเอาเป็นคติประจำใจของผมเลยก็คือ คิดให้น้อยทำให้มากและปรับตัวให้ไวครับ คิดอะไรแล้วทำเลย แล้วค่อยไปปรับระหว่างทาง